ง่วง น้องแม่ง่วงอีกแล้ว น้องฟังนิทานของแม่ดีกว่า น้องฟังนิทานแม่ไหมครับ นี่ไงชุดน้องมีดาวเต็มไปหมดเลย วันนี้นิทานของแม่จะมีเรื่องเกี่ยวกับดาวมาให้น้องฟัง โอเคไหม ก่อนอื่นน้องต้องไม่ร้องไห้ น้องง่วงแล้วแม่รู้ โอ้โอ้ใช่ มาเริ่มนิทานกันเลยดีกว่านะครับ นิทานเรื่องอะไรดีเดี๋ยวเราค่อยตั้งชื่อกันนะ การละครั้งหนึ่งลูก การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานมากๆเลย นานแค่ไหนแล้วแม่ก็จำไม่ได้ลูก ไม่เอาลูก แม่จะไม่อุ้มลูก แม่อุ้มลูกไม่ได้ ถ้าแม่อุ้มลูกนอนแบบนี้ลูกจะเสียนิสัย ไม่เอาลูกฟังนิทานแม่ดีกว่า ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆโอ้ใจเย็นๆโอ้ อาการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว โอ้มีเจ้าเพทายน้อยอีกแล้ว มีเจ้าเพทายน้อยคนหนึ่ง เจ้าเพทายน้อย คนนั้นเป็นเด็กที่ไม่ชอบ ไม่ชอบเวลากลางคืนเป็นมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้าเพทาย กลัวความมืด ใช่ เจ้าเพทายกลัวความมืดมากๆลูก ยังไงดี ต่อไปยังไงดี เจ้าเพทายน้อย เดินไปเดินมา เวลากลางคืน จนหมดกลางคืน เพราะว่าเจ้าเพทายน้อยไม่สามารถข่มตาหลับนอนหลับได้ จากนั้นเป็นยังไงดีลูก นางฟ้าองค์หนึ่ง เป็นนางฟ้าแม่ทูลหัว เป็นนางฟ้าแม่ทูลหัวของเจ้าเพทาย เป็นนางฟ้าแม่ทูลหัวลูก โอ้ เป็นนางฟ้าแม่ทูลหัวครับ ใช่ ครับ ใช่ นางฟ้าแม่ทูลหัว ไม่ได้ลูก เห็นเจ้าเพทาย แล้วรู้สึกสงสารเอ็นดูเจ้าเพทาย ใช่เอ็นดู แม่ก็เอ็นดูน้องอะน้องร้องไห้แบบนี้แม่ก็เอ็นดู แต่แม่จะตามใจน้องไม่ได้ ไม่อย่างนั้นน้องจะเสียนิสัยไงลูก ใช่ น้องจะเสียนิสัยไง โอ้ ใช่ ใช่ครับ แล้วทีนี้นะ นางฟ้าแม่ทูนหัวของน้องนะ นางฟ้าแม่ทูนหัวของน้อง เห็นเจ้าเพทายเดินไปเดินมาแล้วรู้สึกยังไงลูก รู้สึกสงสาร รู้สึกเอ็นดู ใช่ เอ็นดูมากๆ อืม นางฟ้าแม่ทูนหัวจึง พาเจ้าเพทายบินไป บินไปไหนลูก บินไปยังดาดฟ้าที่เวิ้งว้างแห่งหนึ่งในเวลากลางคืน พาเจ้าเพทายไปดูอะไรลูกรู้ไหม พาไปดูฟ้า ฟ้ายามกลางคืนลูก พาเจ้าเพทายไปดูฟ้ายามกลางคืน ฟ้าเวลากลางคืนมันมีอะไรรู้ไหมลูก มันมี the star มันมีดาวเต็มไปหมดเลย ดาวภาษาตุรกีเรียกว่าอะไรครับ ดาวภาษาตุรกีเรียกว่า Yıldız Yıldız ใช่ นางฟ้าแม่ทูนหัวพาเจ้าเพทายไปดูฟ้ายามกลางคืน ซึ่งมันสวยงามมากๆ มันมีดาวเต็มไปหมดเลยลูก นางฟ้าแม่ทูนหัวเลย เอาเจ้าเพทายนอนลงแบบนี้แหละ แล้วก็ให้เจ้าเพทายมองขึ้นไปบนฟ้าลูก เจ้าเพทายเห็นฟ้าก็ชอบใจมาก เจ้าเพทายผู้ไม่เคยเห็นฟ้ามาก่อนเลย เพราะว่าอยู่แต่ในบ้าน ไม่เคยได้เห็นแสงสว่างของดวงดาว เจ้าเพทายเลย ชอบมาก ชอบดาวมาก ทันใดนั้น เจ้าเพทายเห็นดาวตกลูก เห็นดาวตก แม่นางฟ้าแม่ทูนหัวจึงบอกว่า เจ้าลองกล่าวคำอธิษฐานดูสิ เจ้าลองกล่าวคำอธิษฐาน เจ้าอยากได้อะไร เอ๋ย เจ้าสะอึกเหรอครับ เจ้าเพทายสะอึก ใช่ เจ้าเพทายอยากได้อะไร กล่าว เจ้าเพทายก็เลยอธิษฐาน เจ้าเพทายบอกว่า ข้า เพทายน้อย ข้าอยากได้ อาหารอันโอชะต่อเบบีอย่างข้า และทันใดนั้น นางฟ้าแม่ทูนหัวก็ประทาน เป็นนม นมสดจากอกแม่อุ่นๆ มาให้เจ้าเพทาย นี่ไงลูก คำอธิษฐานของเจ้าเพทายเป็นจริงฉับพลัน นั่นไง เพราะว่าเจ้าเพทายอธิษฐานต่อดาวตกไงลูก และเจ้าเพทายก็นอนดื่มนม นอนดื่มนม ดื่มไหม มัมมัมไหมอ่ะ เจ้าเพทายก็นอนดื่มนม มองดาวตก จนหลับไป ใช่ และหลังจากเหตุการณ์คืนนั้น เจ้าเพทายก็ไม่กลัวเวลากลางคืนอีกเหมือนเคย ใช่ เพราะอะไรลูก เพราะว่าเจ้าเพทายเวลากลางคืนมืดๆมา เจ้าเพทายเปิดหน้าต่างออกไปดูดาว เจ้าเพทายเรียนรู้แล้วว่าโลกใบนี้มันมีความสวยงามในเวลากลางคืนอยู่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราต้องข้ามผ่านความกลัวนะครับ เราต้องต่อสู้กับความกลัวของตัวเองให้ได้นะครับ เพราะว่าความกลัวนั้น จะไม่ทำให้เรา นั่นแหละจะขัดขวางความกล้าของเจ้านะครับ โอเค เดี๋ยวแม่กล่อมนอนแล้วนะ สุดท้ายน้องเก่งมากๆลูก แม่ไม่ต้องอุ้มน้องนอนน้องก็เริ่มนอนเองได้แล้ว น้องเก่งมากๆครับ ต่อไปแม่ก็แค่ตบก้นน้องใช่ไหมครับ ตบก้นน้องแบบปึ๊ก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 แค่นี้น้องก็หลับแล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ใช่ น้องเก่งมากๆครับ โอเค เอาไว้แค่นี้นะลูก นิทานเรื่องนี้จบแล้วครับ นิทานเรื่องนี้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยไหมลูก น่ารักที่สุดเลย ใช่ เดี๋ยวแม่จะเล่านิทานเรื่องอื่นให้ฟังวันหลังอีกนะครับ นะครับ พอหรือยัง นิทานพอหรือยัง แม่เปิดนิทานอ่าน อ่านให้ลูกฟังจากนิทานนี้ลูกก็ไม่ชอบ ลูกชอบดูมากดูหน้าแม่ตอนฟังนิทานมากกว่า หน้าแม่สวยละสิ ใช่ โอเค แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย อืม อืม นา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  นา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  นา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  นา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  และแล้วนะครับ หลังจากที่แม่พยายาม เล่านิทานแล้วก็ จับตบก้นโดยที่ไม่อุ้มเป็นครั้ง เป็นวันที่สองนะคะวันนี้ แล้วแม่ก็ไป ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าน้องก็ไม่ยอมนอนนะคะ แล้วพอกลับมาดูอีกทีนะคะ เขาก็หลับไปเองเลยค่ะ แล้วก็จับถอดชุดนี้ให้แล้วนะคะ เพราะว่าโอ๊ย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  เพราะว่าเขาน่าจะอึดอัดนะคะ เพราะฮีเตอร์ก็เปิดอยู่นะคะ นี่นะคะ เพทายหลับไปแล้ว ฝันดีนะครับลูกรัก บ๊ายบายครับ น่ารักที่สุดเลยลูกใครเนี่ย หลับลูกหลับ